พี่น้องของเราบริจาคนะครับ ขอกราบอนุโมทนา
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คลิปวันนี้นะครับ จะพามาเที่ยววัดไตรสามัคคีนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยครับ จังหวัดศรีสะเกษ มาดูวังพญานาคนะครับ ของวัดนี้มีความสวยงามอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวชมดูข้างในกันครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับผม
จากนั้นก็เช่นเดียวกัน พี่น้องของเราคุณนางสาวบัณฑิตานะครับ
นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับผม
ทองบรมนะครับ จากตำบลไพร อำเภอ
บรรยากาศที่
ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ 20 บาท จากนั้นนายสุรัตน์ สายแก้วนะครับ จาก 99 นะครับ ตกอยู่พี่น้องของเรา อำเภอม่วงบ่เนาะ 30 บาท โอ้ โทษ อำเภอเมือง น่าจะเป็นสุรินทร์แล้วลูกน้อง 100 บาท จากนั้นนายธวัชชัย คำริยา และครอบครัว จากตำบลกุดสะเหลา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 100 บาท โอ้ กุดสะเหลาเนี่ยเคยไปอยู่เนาะพ่อเนาะ นะครับ ลืมถามลูกหลานเขียนชื่อแล้วเดี๋ยว ลูกน้อยจากไหนเอ่ยจ๊ะ เอาเขียน เขียนลูกหลาน โอ้ คนเก่งนะเนี่ย เออ อนุบาลไหนจ๊ะเนี่ย
สร้างสวยงาม
ลูกหลานมาจากไสจ๊ะ สารคาม เมืองกตศิลา ดูหลานน้อยคนเก่งเขียนหนังสืองามแน่นะครับ เสือเป็นจังซั่นนะครับ เขามั่นใจนะ นี่แหละคนจะเป็นนางวิสาขาเศรษฐีแม่ต่อไปเนี่ย พระบิดามารดาพาเธอบริจาคตั้งแต่น้อยนะครับ ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งตระหนี่ก็ยิ่งจนเนาะนะครับ พระครูบาเทวดาเนี่ยนะครับ จะบอกว่ายิ่งให้ก็ยิ่งมี ยิ่งตระหนี่ก็ยิ่งจนนะลูกเนาะนะครับ ก็บอกการให้ การให้นะครับ มันไม่หมดไปจากโลกเรา ส่วนการตระหนี่มันจะหมดไปจากโลกเรา
อันนี้คนเยอะ
นะครับ การตระหนี่
คนค่อนข้างเยอะนะ
มีนะ มีละนะครับ บุญก็ไม่มี งานก็ไม่มี เขาบอกบริวารก็ไม่มี เพราะคนดีมันได้รับอย่างตรงนั้นนะครับ โอเคกันนะ หลังจากนั้นก็เช่นเดียวกันเนาะ คุณสุริยันนะครับ คุณสุริยัน น่าจะเป็นนะครับ ชุมจันทร์เนาะ สุริยัน ชุมจันทร์นะครับ เธอบริจาคนะครับ พี่น้องของเราจากตำบลเมืองแคน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ 100 บาท จากนั้นคุณทองม้วนนะครับ คุณทองม้วน แก้วใสนะครับ และครอบครัวจากอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะ เป็นพี่น้องของเรา นามสกุลแก้วใสเนี่ยท่านมาหาเดี๋ยวนะครับ คุณสุรพงษ์ที่เป็นล่ามก้อย อยู่สี่แยกส้มป่อย ก็นามสกุลแก้วใสเนาะ เนี่ยลืมชื่อท่านมาหาเราอยู่ด้วยแต่ก่อนนะครับ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัยด้วยกัน อำเภอใหญ่ด้วยกันนะครับ จากนั้นก็มีคุณขวัญทิพย์นะครับ คุณมุ่งทอง ต้นขวัญทิพย์ มุ่งทอง และครอบครัว จากอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ 100 บาทที่ลูกเลยนะครับ ข้าพเจ้านายธนากร นางนะครับ นะครับ พี่น้อง
ตอน
ก็จะ โอ้ นะครับ แต่ว่า ป.2 ป.2 คือเก่งเลย น้อยก็เลยอยู่ ป.2 วาสนาดีนะครับ ก็สาธุมานะครับ ลูกหลานมาจากไส การรักก็ลงมาเนาะ กุศลเราเห็นไหมนะครับ จากอำเภอครับ พี่น้องบางคนบอกว่าอยู่แถวโน่นนะครับ กุศลเรา กุศลเราที่ยังอยู่ตรงนั้นนะ คนอยู่เนาะ นะครับ รอมาอยู่กุศลเรา ซึ่งเป็นที่ทางของมา ทั้งหมด มาจากไปมีเวลาที่ไป ผู้ไหนมาจากไหน โอ้ นะครับ มากันเยอะไหม โอ้ นะครับ โอเค โอเคเนาะ ไม่เกี่ยวกับพี่น้องของเรานะ นะครับ มีคนอื่นก็ดูฟรีเนาะ แต่ก็มีเงินนั่นแหละเนาะ ไม่ได้ทำอย่างนั้น เราก็มีโอกาสเหมือนกันแม่ เดี๋ยวก็โมดนเนาะ อาจจะเป็นความตามโลได้ปะเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เรารู้จักการนะครับ บริจาคกันนะครับ ทำถูกที่ก็ได้จรมาหาคนที่มีโชคมีชัยกันอยู่เนาะ บางคนก็สำเร็จไปเป็นเศรษฐีพริบตานะ ก็หลายท่านหลายคน โดยเฉพาะอำเภออุทุมพรพิสัย เป็นตำบลอะไรล่ะ กันเหลืองก็ดี มักจะมีคนถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นประจำ ศึกษาธิการจังหวัดคนปัจจุบันนี่แหละนะครับ ไปหมู่เพื่อนอยู่แถวบ้านเปือยนะครับ คุณสนิทก็ดี พี่น้องบ้านเปือยคุณนะครับ ทางสัมภาษณ์ไปหันเนาะ ไปทิศตะวันออกขึ้นทิศเหนือ ก็เลยรู้จักพี่น้องของเรากันทรารมย์เนี่ย นี่พี่น้องกันทรารมย์กำลังมาแล้วเด้อนะครับ น้ำใจดีเศรษฐีมา มาด้วยกัน โอ้ย นะครับ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่นางวิสาขาน้อยเนี่ย นี่จะเป็นเศรษฐีต่อไป นี่ก็นางวิสาขาน้อยมาจากไหนลูกหลานตรง เล่มไหนก็ได้ลูกหลานตรงเขียน เอาเล่มไหนก็ได้ลูก ทั้งหมดทีเดียวนี้เขียนเอาเลย จากกันทรารมย์เนาะนะครับ เอาเขียนของนะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม ถ้าพูดถึงนครพนม คุณพี่จะรู้จักทุกมุมนะ ไปบริหารงานอยู่นั้นนะครับ ตั้ง 40 ปีเนาะ นะครับ อำเภอต่างๆ ไปหมดนะครับ ชุมชนที่ก็มีงาน ถ้าจะกราบเรียนเชิญให้ไปเปิดงานไปทำอะไรบ้างหลายอย่างต่างๆนะครับ ธรรมดาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราบริจาค
คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนแค่นี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ดูคลิปมาถึงตอนท้าย ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม
กับเขาได้ไหม